สวัสดี
สวัสดี
สวัสด
ีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพิชาทิพากุลชื่อเล่นชื่อน้องแพนนะคะ
ค่ะ แม่เพนค่ะ
พ่อแป๊กครับ
ค่ะ วันนี้น้องแพนจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
อาชีพนะคะ
ที่
เดี๋ยวเรามีตัวอย่างอาชีพในให้น้องแพนนะคะ อ่าน้องแพนนี่ อันนี้อาชีพอะไรคะ
นักเต้น
อ่า นักเต้น นักเต้นเนี่ยเขามีหน้าที่ทำอะไรคะ
หน้าที่เต้นค่ะ
ค่ะ นักที่เต้นนะ ส่วนอันนี้ล่ะคะ เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ล่ะคะ
พ่อครัวทำอาหารค่ะ
อ่า พ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารใช่ไหม ส่วนอันนี้ล่ะคะ
อันไหน
อันนี้ล่ะคะ
คุณหมอ
ค่ะ คุณหมอด็อกเตอร์มีหน้าที่ทำอะไรคะคุณหมอ
คุณหมอมีหน้าที่อะไรคะ
รักษาคนไข้ใช่ไหม
ฟัง ไทย ตัวดำรักษาได้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอ รักษาได้สินี่ไงนี่ล่ะคะ
ก่อนตั้งก่อน
อันนี้ล่ะคะ
เออขอดูกันนะ
อ่ะ
ช่างตัดผม
ช่างตัดผมมีหน้าที่ทำอะไรคะ
เออตัดผม
ให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค แล้วอันนี้ล่ะคะ
คุณครู
คุณครู teacher มีหน้าที่ทำอะไรคะ
หน้าที่อะไรคะ
หน้าที่สอนเด็กๆ
เอ
เออ
อสอนเด็กๆ แล้วน้องแพนล่ะคะ
น้องแพนมีอาชีพอะไรคะ
เป็นอะไรเป็นอะไรคะ น้องแพนมีอาชีพอะไร
เป็น
นัก
แบบ
นักเรียน
เรียน
เออ มีหน้าที่ทำอะไรคะ เรียน
เรียนรู้
เรียนหนังสือเรียนรู้ใช่ไหมค
เรียนหนังสือ
ใช
ะ โอ่เค แล้วแม่ล่ะ แม่
แม
น้องรู้ไหมว่าแม่ทำอะไร
่
แม่มีอาชีพอะไรคะ
เวลาแม่ไปตลาดอะ แม่ทำอะไร
ขายของ
อ่า ขายของใช่ไหม ก็คืออาชีพค้าขาย เป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ
ได้
<laughs> แล้วป๊าป๊าล่ะ
นี่จ้ะ ป๊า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 
ป๊าป๊า
ฟ้ารู้รู้ไหมพ่อบอกว่าอะไร
<laughs> รู้ไหมว่าป๊าป๊าเป็นอาชีพทำอะไร
อะไรเงี้ย
เป็นพนัก
งาน
อ่า
บริษัท
ใช่ ป๊าป๊าก็ทำงานให้กับบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องอาชีพกันแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
ทุกคน
อย่าลืมไปกดไลค์กันนะคะ
ค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เจอลาไปกันนะคะ สวัสดี
ค่
ค่
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องแพนได้ยังคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ยยยยยยย